ของลูกรักของ
เซลุงพี่ค้าจะให้ห้าร้อยถ้าเต้น
แคปรูปบ่เป็นแคปรูปให้แน่นะคำว่าหาร้อยนะ แคปหน้าจอให้นะบักโจคาราเบลแคปหน้าจอให้นะ โอ้ยชนะเกณฑ์ผมได้หาร้อยขอให้ไอ้เราหมานไกลเด้อ พ่อต้าเจ้าชิเป้าไปบ่
เซลาโอลเด
เอาโอนแล้วเด้เจ้าเป้าไปดิพ่อต้าที่เป้าเต้นตอนจบเกมเนี่ยเต้นเขาจะเต้นให้สองเพลงสามเพลงเลยนี่เจ้าเป้า
เซเราให้เต้น
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนจั่งเล่นเต้นก่อน
ไปไหน
เซเต้นมึงเต้น
ถอยก่อน ถอยก่อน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 จังหวะนี้มันติเต้นบ่เต็มสูบนะ
เซลุงต้าโอนแล้ว
มันติมันติบ่เต็มสูบนะ
เซจะเอาเงินหรือดาว เซเต้นเต้น
มันติบ่เต็มสูบนะพ่อตาที่บ่เต็มสูบนะ
เราเต้นเอาตังก่อน
โอ้ยโพดคักว่าเต้นมันเอาตังก่อนมาซะ ให้เอาดาวเลย โพดโพดอีหลีว่ะ